กลางวันอะแดดมันแรงแต่ถ้าหนูอยากจะอ้อนพี่แทนอะโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสี
เฮ้ยแมวขาวเพิ่งผ่านหลังไปเมื่อกี้
พอพอพอ
ผิวหนูจะแทนอะ
ไม่เห็นนะเมื่อ
พอพอ
แต่พี่กังวลว่าหนูอาจจะรักพี่แทนอะอันนี้พี่กังวลใจจังเลยอะค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ป่ะ โน่นนะก้อนก้อน
นาย
เราชื่อ เอ้ยฟังดีๆ
อ่าอ่านายนายชื่ออะไร
เราชื่อบีทู เอ้ยเราจะแทรกทำไมอ่ะเราชื่อ
แล้วแล้วแล้วนายชื่ออะไรอะ
บีทู เอ้าเราบอกไปแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
บีทู
ชื่ออะไรนะ
บีทู
อ๋อปลาทู
ใช่ใช่บาทู
อ๋อแล้วแล้วนายนายปลาทูนี่ นายอายุเท่าไหร่อะ
ในบาทูเหรอ ไม่ไม่นายอายุเท่าไหร่
ไม่ผมเราเราถามนายก่อนอะนายอายุเท่าไหร่อะ
ไม่ไม่เราถามนายกลับว่านายอายุเท่าไหร่
เราเรา
ก่อนจะถามชื่อคนอื่นต้องบอกชื่อตัวเองก่อนสิ
อายุเจ็ดขวบ
อ๋อเราแค่ เราหกขวบอะ
อ๋อนายนายหกขวบอ่ะแล้ว แล้ว แล้วนายนี่เป็นผู้ชายใช่ไหมอะ
นาย เออ ใช่ อืม
หรอนายนายเป็นผู้ชายใช่ป่ะ
เออใช่
อ๋อแล้วสรุปนายเป็นผู้ชายใช่ป่ะ
ใช่ ทำไมหรอแบบ ใช่ไหมแมวง่วง เราเป็นผู้ชาย
แล้วนายเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ
ใช่เราเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงใช่
เออเป็นผู้หญิงใช่ไหม
โอเค เรากำลังรอพัฒนาร่างอยู่
โอเค
เราเรามีอะไรจะเรามีมุกจะเล่นให้ฟังอ่ะ
เรา เอาว่ามา
ได้เลยแป๊บนึงนะ
ช้าไม่เลยแหละ
เดี๋ยว
แป๊บเปิดแป๊บ
โอเค
เปิดแป๊บ
เอายังเอายังฟังนะ
โอเคมา
กลางวันอะแดดมันแรงแต่ถ้าหนูอยากจะอ้อนพี่แทนอะโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสี
เฮ้ยแมวขาวเพิ่งผ่านหลังไปเมื่อกี้
พอพอพอ
ผิวหนูจะแทนอะ
ไม่เห็นนะเมื่อ
พอพอ
แต่พี่กังวลว่าหนูอาจจะรักพี่แทนอะอันนี้พี่กังวลใจจังเลยอะค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ป่ะ โน่นนะก้อนก้อนก้อนแมวขาวเพิ่งผ่านไปทางหน้ากระจก
ก็แมวเขาอะ
เอ้า
อ๋อโอเค
เมินมุกอีกโอ้ นายนายเมินนายเมินมุกแล้วอะ
เอาใหม่ ไม่ไม่นายนายพูดใหม่ดิเราไม่ได้ฟังอ่ะ
อ๋อได้เลยฟังดีๆนะ
บอกตอนไหนวะ เอาแมวขาวมาแล้ว
โอเค
ก้อนแมวขาวมาแล้วดีๆก้อนแมวขาวอยู่บนศาลาแล้ว
ใหม่
อะไรนะแมวขาวเหรอ
โอ้
I wonder how, I wonder why. Yesterday, tell me about the blue, blue sky. It all.